ดาวอาทิตย์สถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีสิงห์ หนึ่ง เป็นคนที่มีอิทธิพล จะได้รับความรุ่งเรืองด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ สอง บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง สาม ใจบุญกุศล จะได้รับความยกย่องนับถือในการบำเพ็ญกุศลสาธารณประโยชน์ ดาวจันทร์สถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีสิงห์ หนึ่ง มีความเป็นไปภายนอกด้วยความผาสุกแต่ภายในจิตใจไม่ค่อยจะได้รับความสงบ สอง สุขภาพไม่สมบูรณ์ สาม ในด้านการเงินเมื่อถึงคราวขัดมักจะมีทางให้ได้มาแก้ขัดทุกที สี่ หย่อนยานในเรื่องศีลธรรม ดาววังอังคารสถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีสิงห์ หนึ่ง จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงปรากฏมีฐานะมั่นคงเป็นที่นับถือของคนทั้งปวง สอง เลื่อมใสศาสนาอย่างจริงใจ สาม เป็นบุคคลที่มีโชคดีมากเป็นพิเศษ ดาวพุธสถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีสิงห์ หนึ่ง ดำเนินการทำมาหากินตามทำนองคลองธรรม สอง โชคช่วยให้ได้สำเร็จผลสมความปรารถนาทุกประการ สาม เป็นบุคคลที่น่าเคารพนับถือเพราะชอบบำเพ็ญคุณงามความดี ดาวพฤหัสสถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีสิงห์ หนึ่ง เป็นคนที่มีความรู้ดี สอง เป็นคนที่มีโชคคอยบันดาลผลดีให้แต่ก่อนจะมีโชคมักมีเรื่องยุ่งยากขวางหน้าเสียก่อน สาม จะมีบุตรดี สี่ มักจะถูกกล่าวร้ายให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเสมอ ดาวศุกร์สถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีสิงห์ หนึ่ง เป็นคนที่มีโชคดีช่วยให้สำเร็จผลในการประกอบธุรกิจการงาน สอง ได้รับเกียรตินิยมทั้งทางการเมืองและการสังคม สาม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยบันดาลให้คลาดแคล้ว ภัยอันตรายและช่วยให้พบความสำเร็จตามที่ตนมุ่งหวัง ดาวเสาร์สถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีสิงห์ หนึ่ง เป็นคนเอาความสุภาพเป็นฉากบังหน้าเป็นทางหากิน สอง เป็นคนโลภมุ่งแต่จะหาเงินถ่ายเดียว ไม่สนใจในเรื่องศีลธรรมและชื่อเสียง ดาวราหูสถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีสิงห์ หนึ่ง เป็นคนที่มุ่งหาทรัพย์สิน โดยไม่คำนึงถึงชื่อเสียงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้งโดยไม่คิดถึงศีลธรรม สอง กระทำตนให้บุคคลอื่นเห็นแต่ภายนอกว่าเป็นสุภาพชน
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ